สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูรถ ISUZU D-MAX ปี สองพันยี่สิบ แต่งซิ่งกันอีกคันครับ คันนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ ครับ แคปโฟร์ครับ สีเทานะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับ เกรด แอล ดี เอ นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight Running Time ส่องสว่างในเวลากลางวัน ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกแยกลงมาจากโคมไฟข้างหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้แต่งสเกิร์ตรอบคันครับ เปลี่ยนแม็กโหลดนะครับ มาดูใกล้ๆกันครับ อันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ด้านล่างไฟตัดหมอกครับ พร้อมสเกิร์ตด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมครับ โลโก้ ISUZU อยู่ตรงกลางครับ มีส่งด้านข้างครับ หล่อๆนะครับ แคปโฟเกรด แอล ดี เอ โลโก้อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นโลโก้โครเมียม ส่วนไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกมองข้างนะครับ มือจับเปิดประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สเกิร์ตด้านข้างครับ คันนี้แต่งเสริมมีกันสาดด้วยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านข้างนะครับ เกรด แอล ดี เอ ไฟท้ายจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สเกิร์ตด้านหลัง พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ กล้องถอยมือจับประตูท้ายกระบะก็จะสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีจุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตจาก S-Sport วัน นะครับ โลโก้ สเกิร์ตท้ายครับ สวยๆกันอีกคันครับ หล่อๆกันครับ แต่งสไตล์คล้าย X Series แต่ว่าเป็นสีเทานะครับ ดูสเปคยางด้าน หลังกันนะครับ แม็กดุมสีน้ำเงินนะครับ สเปคยางด้านหลังอยู่ที่สองเจ็ดห้า สี่ศูนย์ แซด อาร์ สิบแปดนะครับ แม็กเวลนะครับ สวยๆครับ สเกิร์ตข้างนะครับ ไปดูแม็กด้านหน้ากันครับ เวลเหมือนกันนะครับ สีน้ำเงินนะครับดุม สเปคยางด้านหน้าจะไม่เท่ากับด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นสอง สี่ห้า สี่ศูนย์ แซด อาร์ สิบแปดนะครับ ด้านหน้า ยางเป็น Black Spider โอเคครับ จบอย่างหล่อๆนะครับ เตรียมล้างขัด ถูชวีวันพร้อมส่งมอบลูกค้าอีกคันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หากใครชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ผมจะอัปเดต เรื่อยๆที่มีรถออกจากโชว์รูมนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ